สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของพี่อเนกบ้านน้อยเลยครับเด้อ มื้อนี้มีหลายตัวครับผมถึงตัวผู้พ่อพันธุ์ดีๆครับผม ถึงลูกนี่ครับผม น้อยไปชมน้ำกันเนาะครับเนาะ ไปเลยครับผม ครับผม สิพามาชมเลยครับเด้อ มื้อนี้เปิดหลายตัวอยู่ครับ ตัวนี้เป็นควายพ่อพันธุ์นะครับเด้ออนาคตพ่อพันธุ์ เจ้าบิ๊กบอสครับผม สายเลือดบิ๊กอุทัย นี่ครับผม แรกครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมไอพี่อเนกบ้านน้อยครับผม ตำบลโพชัยหมู่4อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
นี่เด้อครับเด้อตัวแรกเนี่ยมาชมพ่อพันธุ์ก่อนครับผม
พันก่อนเลยครับ
ตัวนี้เป็นสายเลือดเด้อครับนี่
ลูกไส้บิ๊กอุทัยครับผม
ลูกสายบิ๊กอุทัยเด้อครับเด้อ
ครับผม เจ้า
นี่ครับผมตัวนี้ซื้อว่าจังไหนครับนี่
บิ๊กบอสครับผม
เจ้าบิ๊กบอส
บิ๊กบอสครับ
เป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกบิ๊กอุทัยครับผม
ลูกบิ๊กอุทัยเด้อครับเด้อความสูงเท่าไหร่ครับผม
134ครับ
134เด้อครับเด้อเด้อครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับ เบื้องหน้าเบื้องตาตาแต้มแก้มจ้ำเด้อครับเด้อ
ครับผม
เขาอ่องถุงน่องขาว
เนี่ยครับ
ขวนจับตาทั้งเบิดมีจะขวนครับนี่
11ขวัญครับผม
11ขวนเด้อครับเด้อควายตัวนี้ครับผม
วันดีครับ
เบิ่งครับผมฮ้อนครับผมอากาศร้อนๆครับ
11ขวัญเลยครับ
นี่ครับผม11ขวนเด้อครับ FC ครับผม
ครับผม
เจ้าบิ๊กบอส
บิ๊กบอสครับ
ลูกชายบิ๊กอุทัยเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ
ค่ายืดครับ
ใครสวยเด้อครับเด้อแข้งขาดี นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้เนาะครับเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ
083
083
279
279
1626ครับ
1626เด้อครับเด้อเจ้าบิ๊กบอส
บิ๊กบอสครับ
ลูกชายบิ๊กอุทัยเด้อครับ FC ครับผมท่านใดสนใจจังใดก็กิ้งก้างสอบถามได้
แมนครับ
ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดราคา120,000 บาทครับผม
120,000 บาท
ครับผม
นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผม นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตา
แมนครับ
นี่เด้อครับ FC เบื้องบันไทยเด้อครับเด้อ ควายตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปี2 เดือนครับผม
1 ปี 2 เดือนนี่นะครับ FC ครับผม นี่ครับผมคอใหญ่ดีครับ
แม่นครับ
สง่าดีเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้
ครับ
เจ้าบิ๊กบอสลูกชายบิ๊กอุทัย
ครับผม
สูงประมาณ134นะครับเนาะ
แมนครับผม
ควายนี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาควรจับตาดีเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับควรจับตาดี ทั้งเบิด11ขวนครับผมนับเรียบร้อยแล้ว
แมนครับผม
นี่ครับผมแข้งขาดีเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามพี่อเนกบ้านน้อยเด้อครับเด้อ โอเคครับผมไปชมตัวต่อไปเลยครับ ควรดีเด้อครับเด้อรับประกันทุกอย่าง นี่ครับผม เบิ้งบันท้ายครับผมชมบันท้ายกันครับ เงาหางไงเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ตัวต่อไปนี่เป็นควายแม่นางบ่ครับ
แม่นครับผมสาวหน่อยครับ
สาวน้อยเด้อครับเด้อ เป็นสายเลือดมาใส่ครับนี่
ลูกร้านเบิ่มห้อยเหรอครับ
ลูกหลานเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
เบื้องหน้าเบื้องตานะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน
ครับผม
นี่ครับผมคอว่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาใหญ่
ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับนี่
120 125 26อยู่นะครับ
125 26เด้อครับเด้อควรหาบเงินหาบทอง
125 แม่นครับ นี่ครับ
ตัวนี้ซื้อไว้กันไหนครับนี่
น้องอ้ำครับ
น้องอ้ำนะครับเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ราคาที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
75,000ครับผม
75,000
แม่นครับ
ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ที่เขาเหรอครับ
นี่ครับผม
แม่นครับ
พูดนะ
พูด
เจ้าบิ๊กบอสอ่ะ <laughs> นี่นะครับ
เครื่องหัวเขาเลย
FC ครับผม โอ้ นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจน้องอ้ำก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับผม
ครับผม
เบิ้งครับผมประมาณกิโลนึงครับมองเห็นครับตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำเขาอ่องถุงน่องขาว
ตาแต้มครับผม ครับ
เอิกบักเผาไงพูนครับผมทายาทเจ้าบิ๊กอุทัยบิ๊กบอสพูนนะครับ
เครื่องอย่างเดียวครับ
โอ้ยนี่นะครับเด้ออนาคตพอพันครับผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ นี่ครับตัวนี้ราคา75,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
หาโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผม
75,000ครับ ครับผม
เบิ้งครับผมเบิ้งครับนี่ครับผม
ของแท้พ่อพัน
ของแท้เด้อครับเด้อนี่ผู้ใดสนใจครับผมลูกบิ๊กอุทัยเจ้าบิ๊กบอส
มาเครื่องอย่างเดียวเลย
เพิ่งเดินทางมาใหม่ๆครับหมาดๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
หาไปชมตัวต่อไปเด้อครับ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจควายตู้ครับผม
เพื่อตู่แม่น
ควายตู้ความสูงเท่าไหร่ครับ
137ครับ
137สถานะตอนนี้ท้องบ่ครับ
ก็บ่มั่นใจปานใดครับผมมันน่าจะทับมาอยู่นะครับ
บ่มั่นใจเด้อครับเด้อ
ยังไม่ได้ตรวจครับผม
นี่ครับผมควายตู้เด้อครับเด้อตู้แบบ
เบิ่งตัวจริงค่อยตรวจอีกที่หนึ่งครับ
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมกิ้งกลางสอบถามได้เปิดแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูกลูกสาวนี่ครับ
เป็นลูกตัวเมียเด้อครับเด้อนี่ครับผม
ลูกตัวเมียลูกสาวกับตู้กัน
ลูกกระตู้แม่กระตู้ครับผม
แม่กับตู้ครับผม
นี่ครับจับเบิ้งนี่นี่ครับผมยาวดีเด้อครับเด้อ FC ครับผม
ครับ
นี่ครับผมยาวดีครับผมควายตู้แม่นี่
ครับผม
ได้ลูกตัวที่ไหนแล้วครับนี่
ตัวแรกครับ
ตัวแรกเด้อครับเด้อตัวที่สองนี่เขากับบุรุว่าท้องบ่ท้องนะครับเนาะ
แม่นครับ ติดตัวที่สองในท้องนะครับผมถ้าติดกันตัวที่สอง
เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ
แม่นครับ แม่นครับ
ชัดเจนแข้งขาดีครับผม
ค่าดีครับ
กำไรดำคาดขาถึงสีขางเลยครับนี่ครับ
แม่นครับ
ขวนก็ดีครับผม
ครับผม
นี่ครับ ขวนหาบเงินหาบทองมีเด้อครับเด้อ
วันนี้หูก็มีครับ
นี่ครับผมมีบ่
มีครับ ทางซ้าย
นี่ครับผม
แม่นครับ
ขวนเหน็บหูคือขวนทับดอกไม้เนาะครับเนาะนี่ครับผม
ตาดอกไม้แม่นแม่นครับมีครับนี่
โอเคครับผม
ครับผมนี่ครับ
แม่ลูกเนาะครับลูกเป็นยังไงครับนี่
แม่ลูกนี่ครับ ลูกตัวเมียลูกกับควันครับ
ลูกตัวเมียเด้อครับเด้อขวัญก็ดีครับผม
ตัวเมีย นี่ครับนี่ครับ
คมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
97,000 บาทครับ
97,000 บาท
แม่นครับผมไปจากพ่อพันธุ์ที่หางดอกครับ
ลูกนี่หางดอกป่ะครับ
แม่นครับผม
ลูกเป็นหางดอกเด้อครับเด้อ
ครับผู้ใดบ่ซีเรียสแต่ว่าแม่บ่เปลี่ยนครับ
แม่บ่เป็นเด้อครับนี่ครับลูกสาว
เพราะว่า พ่อพันธุ์เขาคุ้มฝูงเขาหางดอกครับ
ครับผม
มันก็เลยออกมาได้พอมัน
ลูกหางดอกเด้อครับเด้อ
แม่น
นี่ครับผม
ถ้าบุซีเรียสเอาไปเลี้ยง
บ่ซีเรียสแต่ว่าแม่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับแม่
คมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
97,000ครับผม
97,000 ราคาเขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แม่ ต่อได้ครับผมต่อได้
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ
97,000 บาท ครับผม
นี่เลยครับเด้อ ตัวนี้ซื้อมาจากไหนครับนี่
แม่กวางครับ
แม่กวางนะครับเนาะ
แม่ครับ
แม่ลูกปะครับนี่
แม่ลูกลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่ความสูงเท่าไหร่ครับนี่
137ครับ
137แม่นลูกตัวนี้ปะ
แม่ครับลูกสาวนะครับ
นี่เด้อครับเด้อลูกสาวครับผม
ครับผมลูกสาวครับ
สถานะตัวนี้แม่ท้องว่างปะครับ
แม่ผมไปผสมตัวมาครับ
ไปผสมตัวม้าเนาะครับเนาะ
แม่ครับผม
นี่แหละครับผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อแม่กวาง
ตัวมา แม่กวางครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับนี่
137ครับ
ตัวนี้ครับโอ้ยเจ้าบิ๊กบอสครับผมลูกบิ๊กอุทัยนี่ครับเด้อ
พ่นเสื่องอย่างเดียวครับ
ครับผมมักคักมักแน่เนาะเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็
แม่ครับผมเลี้ยงสัตว์ครับ
120,000ครับผมกินกลางสอบถามได้เลยครับ
เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวปั๊บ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 
นี่แหละครับผมพอพันครับผมอนาคต
พอพันอนาคตจับสัตว์ครับ
นี่นะครับเด้อคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ก็
87,000 บาทครับ
87,000 บาท
แม่นครับ
กินกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
โอเคครับผมไปชมตัวต่อไปเลยครับนี่นะครับ แข้งขาดีได้ลูกตัวที่ใดเนี่ย
ลูกตัวที่3ไม่ทองนี่ครับ
ลูกตัวที่สามผสมพ่อได้ไหมครับ
ผสม เพิ่นมาทับเจ้าเอาดินมาครับ บ้านเท่านี้แหละ
อ๋อทับเจ้าเขาดินเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอเคครับผมแม่ลูกคมนี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผม ควายจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงนะครับเนาะ
ผมแม่นครับ
โอเคไปชมตัวต่อไปเลยครับผม
ไปกินหญ้าอะไรเอาไปกินหญ้าได้ครับ
ตัวนี้เปิดจังไหนเนี่ย
เปิดแม่ลูกครับแต่แม่ลูกลูกภูนะครับ
ลูกผูนะครับเด้อ
ในท้องกับผสมมากแล้วครับ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
134ครับ
134
แม่นครับ
เป็นควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
สายพัฒนาบ้านเฮานี่แหละครับ ลูกปูนี่ลูกตัวนี้ครับ
แม่ลูกลูกผูเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
ควายจะขาดน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยนึงครับผมผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้
แม่น ครับครับ
เดี๋ยวให้ไปชมเมืองลูกเด้อครับเด้อ
ครับแม่น
ตัวนี้บ่ครับนี่
แม่นนะลูกครับ
นี่ครับผมลูกซ้ายเด้อครับเด้อ
ไส้ครับ
สถานะตอนนี้แม่ท้องว่างหรือว่าจังได
แม่ท้องครับท้อง ประมาณ4 เดือนแล้วครับ
ตรวจท้องผ่านไป
ยังไม่ตรวจครับมาเบิ่งตัวจริงครับมาตรวจอีกที่หนึ่งครับ
ครับผมเอาโอเคเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
75,000ครับ
75,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับผมแม่ลูกครับผมซื้อ2ได้ 3ครับ
ราคานี่ เขาต่อซื้อ2ได้3เด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
เป็นควายสายเลือดพัฒนาแม่ลูกลูกผูครับผม
ครับครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปมีอีกบ่ครับนี่
ครับผม มีครับผมมีเดี๋ยวตัวรุดประจำครับ
โอเคครับไปชมเลยครับ
ครับสถานะตอนนี้ท้องว่าง
นี่เด้อครับเด้อแม่เพชรครับผม
รุดประจำครับนี่ครับ
แม่เพชรเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
แม่นี่หลุดมัดจำบ่ครับ
แม่นครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
136ครับ
136แม่ท้องว่างเนาะครับลูกเด้อมาเถอะนี่
นะครับ
ลูกตัวใด
ตัวไหน
นี่
ผมมีลูกครับ
โอ้ตัวเดียวแม่นบ่
ลูก แป้งไปแล้วครับแม่น
โอ้ลูกแบ่งไปแล้ว
ลูกแป้งไปแล้วครับเนี่ย
นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมผู้ใดสนใจครับผมแม่เพชรเด้อครับ ราคานี่เป็นสายเลือดเพชรอุดรครับผมเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
110,000 บาทครับ
110,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ซื้อว่าแม่เพชรสายเลือดเพชรอุดร
แม่เพชรครับ
ความสูง130เท่าไหร่ก็
36ครับ
136เด้อครับเด้อ
ครับผมเนื้อหนังดีครับผม
สถานะตอนนี้คือท้องว่างครับผม
แม่นครับแม่น
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับประมาณนี้
ลูกได้3 ตัวแล้วครับ
ลูกได้3 ตัวแล้วครับเด้อเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผม
นี่เอาข้าวนี่
เบิ้งหน้าเบิ้งตาเลยครับตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำเออข้าวไง
แม่นครับผม
เอาลงนั้นนะนี่ครับผม
นี่ครับ ครับผม
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
083
083
279
279
1626ครับ
1626เด้อครับเด้อ
ครับผม 110,000 บาทครับ
110,000 บาทราคานี่เขาต่อรองดีกว่า
ต่ออะไรครับผม
อีกอย่างน้อยนะครับเนาะ
น้อยครับ
นี่เด้อครับเด้อ
ต่ออะไรครับ
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม
ครับผม
มีอีกบ่ครับผม
ครับผมเปิดแล้วครับผม
แม่นี่เด้
แม่นี่ครับผมแม่นี่ครับ ผมครับครับ
มีเท่านี้แม่นบ่ครับผม
แม่นครับผมแม่นครับ
นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ
ครับครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
083
083
279
279
1626
1626เด้อครับเด้อ
ครับผมพี่อเนกบ้านน้อยครับ
พี่เนกบ้านน้อยเด้อครับเด้อครับสั้นเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อครับเด้อที่หาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชม สวัสดีครับ